เบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังภาพสวยๆ กิจกรรม ท่องเที่ยวชุมชนนะครับ วันเดียว เที่ยวสงขลา เราอยู่ที่ บ้านทุ่งจังนะครับ ที่นี่เขาเรียกบ้านทุ่งจังนะครับ ทุ่งจัง ทุ่งจังตำบลทุ่งลุง <laughs> อ๋อมันเป็นอุโมงค์ซุ้มเดินนะครับ ถ้าเดิน หลีกรถหน่อยนะครับ ถ้าเดินไป1,900เนี่ยก็จะเป็นอุโมงค์ เห็นไหมสิ่งหนึ่งคืออากาศดี ใช่ไหม สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคืออากาศดี อากาศดีครับ บริสุทธิ์ ดูยังเป็นนี้ตอนนี้ป่าอยู่เลยนี่นู้น กล้วยเถื่อนทั้งนั้น ซุ้มอุโมงค์ต้นยางพารานะครับที่ บ้านทุ่งจัง ให้สาวๆ ถ่ายรูป ถ่ายภาพกันนะครับ เก็บภาพสวยๆ เก็บภาพสวยๆเก็บภาพสวยๆ จะได้โพสต์กันโพสต์กันโอเค วันนี้นะครับคณะท่องเที่ยวชุมชนนะครับ ทัวร์ เสน่ห์สงขลาผู้ว่าพาเที่ยวนะครับ ดำเนินงานโดยทัวร์ทางไทย ท่องเที่ยวชุมชนนะครับเรา จัดกิจกรรมท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลา ท่องเที่ยววันเดียวนะครับแต่เราก็ สร้างกิจกรรมสร้างสีสัน ให้กับจังหวัดสงขลาในเรื่องของการ ท่องเที่ยวชุมชนนะครับ เอาละครับเชิญนะครับคณะท่องเที่ยวชุมชนนะครับ นี่กล้วยปิ้ง กล้วยย่าง กินกล้วยกันได้นะครับสดๆเลยทำกันสดๆนะครับนี่ เข้ามาเลยครับ นี่กล้วยนะครับกินได้เลยครับหยิบกินได้เลย เชิญเลยครับเชิญเลย นี่กล้วยนะครับ ลองดูว่ากล้วย ทุ่งจังอร่อยอย่างไรนะครับกล้วยทุ่งจัง ทุ่งลุง อร่อยยังไงนะครับเนี่ยเอาเลยครับ ของชอบแล้วพบกับของชอบแล้ว นะครับสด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 กินกันสดสดนะฮะ เอาเชิญเลยเข้ามาเลยครับพี่ๆนะครับ เอาเข้ามาเลย หยิบกินได้เลยครับกินได้เลยไม่อั้น ตามอัตยาศัย กินไม่อั้นนะฮะ กินได้เลยกล้วยนี่กินได้กินไปเอาจากรถ นะ อร่อย เอาเลยครับ มา เอาชิมได้ครับ สดๆ ย่างกันสดๆ แบบนี้ไม่เป็นไร โอเค เอาไปนั่งก่อน กาแฟก็เป็นกาแฟนะครับ เดี๋ยวชงไว้สดๆ เดี๋ยวไม่รู้ชงหรือยัง ยังไม่มาที เนี่ย ในนี้น่าจะเป็นกาแฟไหมครับ เอาน้ำเปล่านะครับ เดี๋ยวรอกาแฟ รอสักครู่ รอข้าวต้มนะครับ นี่ปลีกล้วยทอด นี่อร่อยครับ ลองดู นี่ปลีกล้วย
ทอดมันหัวปลี
อ๋อ ทอดมันหัวปลี เออ ทอดมันหัวปลีก็ได้ อ้าว นะครับ เราก็นั่งชมบรรยากาศสูดอากาศบริสุทธิ์กันได้ตามอัธยาศัยนะครับ ป้าปุกอยู่ไหมครับ วันนี้ป้าปุกอยู่ไหมครับ น้องๆ
ป้าปุกเป็นเพื่อนกับอาจารย์พันนี
อ๋อ ป้าปุกเป็นเพื่อนอาจารย์พันนี
เพราะฉะนั้นมื้อนี้กินฟรี
เออ กินฟรีเลยนะครับ ที่นี่สวนสายน้ำนะครับ ด้านล่างนี่มันเป็นสายน้ำนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นคลอง เห็นไหม ได้ยินเสียงน้ำไหลไหม จะได้ยินเสียงน้ำไหลนะครับ
ไหนน้องคนขับรถด้านนี้แล้วอะ หันมาทางนี้
นี่คือน้องขวัญนะครับ น้องขวัญเนี่ยเขาอยู่ในกลุ่ม Young Smart Farmer ของจังหวัดสงขลา แล้วก็เมื่อวานเนี่ยเขาเชิญผมไปนั่งคุยให้น้องๆ ฟังเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยนะครับ แล้วน้องขวัญเนี่ยเขาก็สนใจ และอยากจะทำเรื่องท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยนะครับ เขาทำเกษตร เขาทำอะไรอยู่แล้วด้วยเนี่ย ในกลุ่ม Young Smart เนี่ย กลุ่ม Young Smart ก็คือกลุ่มเกษตรกรรุ่นใหม่ของจังหวัดสงขลา ซึ่งสำคัญมากนะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มคนหนุ่มสาวที่ทำการเกษตร ทำการเกษตรยุคใหม่ ทำการเกษตรปลอดภัย ทำการเกษตรเพื่อการท่องเที่ยว ทำการเกษตรเพื่อการอนุรักษ์ อันนี้คือสิ่งที่ดีมากเลย แล้วเมื่อวานผมไปนั่งคุยให้น้องๆ เขาฟังเนี่ย แล้วน้องเขาก็อาสาขอตามมาดูกิจกรรมวันนี้นะครับ ผมก็บอกว่า เนี่ย ผมอยากเห็นคนที่เป็นคนจัดการท่องเที่ยวเหมือนที่ผมทำอยู่เนี่ย อยากให้มีสัก 10 คนในจังหวัดสงขลา คือถ้าเรามีคนจัดการท่องเที่ยวชุมชนเหมือนที่ผมทำวันนี้สัก 10 คนเนี่ย สมมติว่าวันนี้ 10 คนพาออกเที่ยว คนละ 20 คน ก็จะทำให้มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวในจังหวัดสงขลา 200 คนนะครับ วันนี้เนี่ย ถ้าพาเที่ยว 50 คน ก็จะมีคนไปเที่ยวจังหวัดสงขลา 1,000 คน เพราะนั้นเนี่ยเราต้องสร้างนักจัดการท่องเที่ยวชุมชน นี่คือสิ่งที่ผมตั้งใจมากๆเลยครับ เราอยากให้มีนักจัดการท่องเที่ยวชุมชน ไม่ใช่ผมพาอยู่คนเดียว 3-4 ปีแล้ว ยังไม่มีคนอื่นมาพาเลย เพราะนั้นเนี่ยถ้าเรามีคนอื่นๆ เพิ่มมาสัก 10 คนเนี่ย จังหวัดสงขลามันจะคึกคัก
เขาเพิ่งอบรมที่โรงแรมหาดแก้วเมื่อวันที่ 27 28 ที่ผ่านมาท่องเที่ยวชุมชน
ใครเป็นคนอบรมนะครับ
จังหวัด เพราะท่องเที่ยวชุมชนของเกาะใหญ่มาอบรมกัน
ครับ ครับ
หาดแก้ว
นะครับ คือต้องทำเลยครับ อบรมอยู่เป็นชาติก็ทำไม่ได้ถ้าไม่ทำนะครับ ปีใหม่ก็อบรมอีก พอปีนี้ก็อบรมอีกนะครับ มันก็ไม่เกิดเป็นผลสัมฤทธิ์ เมื่อวานกรณีของน้องขวัญเนี่ย น้องขวัญบอกว่าเนี่ยอยากจะอบรม ผมว่าไม่ต้องอบรม มาเลยมาดูเลยวันนี้ของจริง แล้วก็เห็นกิจกรรมจริง ท่องเที่ยวจริง นักท่องเที่ยวก็จ่ายเงินจริงนะครับ เราไม่ได้จัดตั้ง แล้วเราก็ไม่ได้ออกงบประมาณให้กับใครนะครับ เวลาเขาไปเที่ยวถ้าเขาจัดตั้งเนี่ย การท่องเที่ยวจริงไม่เกิด คือรัฐออกตังค์ให้แล้วพาคนไปเที่ยว ถ่ายรูปเสร็จส่งโครงการเที่ยวเสร็จ จบครับ แหล่งท่องเที่ยวก็จบอีก เพราะนั้นเนี่ยต้องทำให้มันเป็นธรรมชาติจริงๆ น้องขวัญก็เรียนรู้ไว้ แล้วไปเรียนรู้สัก 4-5 ครั้งก็เป็นแล้ว แล้วก็ทำเองเลยนะครับ ดูแหล่งท่องเที่ยวชุมชนสงขลาเห็นไหมครับ เรามีความพร้อมอยู่แล้วนะครับ แต่ทำอย่างไรให้มีนักท่องเที่ยวมาที่นี่ สมมุติว่าเดือนหนึ่งสัก <coughs> 10 ครั้ง แหล่งท่องเที่ยวก็จะอยู่ได้ แต่ที่มันอยู่ไม่ได้เนี่ย เพราะว่า 3 เดือนเรามาครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ ถ้ามีนักท่องเที่ยวมามื้อเช้าเดือนหนึ่งสัก 10 ครั้งเนี่ย เขาอยู่ได้แล้วเขาก็จะพัฒนาการได้ดีกว่าเดิม เขามีความพร้อมอยู่แล้วครับ เพราะนั้นสร้างนักจัดการท่องเที่ยวชุมชนนะครับ แล้วก็พาเที่ยวจริงๆนะครับ เอาละครับ เอาละครับ ทำพิธีเรียกนกนะครับ เรียกนกแล้วเรียกนกแล้ว ความจริงเนี่ยต้องตอนเย็นนะครับ ต้องตอนเย็น ตอนที่เขากลับรัง มาแล้วไก่ครับ มาแล้วนกยูง เห็นไหมเห็นไหม ไปเที่ยวไกลสงสัยไม่ได้ยินเสียงเรียก
มามามา
นะครับ ที่ วัดนะครับ ภูผา ญาติการามนะครับ ไม่เป็นไร เอาเท่านี้แหละได้แล้ว
มา
เดินโชว์อยู่นะ มาแล้วนกข้างหลังอีกหนึ่งตัว นี่ความจริงมันมีกี่ตัวพี่สังมัดได้พี่
60-70
70อ่ะพี่
60-70
แต่ตอนเย็นนะครับตอนเย็นๆที่เขากลับรังอ่ะนี่
ไอเราอาจจะเรียกเสียงไม่เหมือนกับเนน มาเนนเขาให้อาหารเขาจำเสียงได้ มามามา
เนนไปทัศนศึกษา เนนไปเขาพาเนนไปปฏิบัติธรรม นี่เรียกนี่คนนี้ต้องไม่เป็นเนน มันรู้แล้วว่าไม่ใช่เนน
มามามา ดูมา
บินมาแล้วครับบินมาแล้ว มามามา มากินอาหาร
มามา
ที่พักสงฆ์นะครับ ภูผา ญาติการามนะครับเป็นโรงเรียนสอนสามเณร ที่นี่เขาจะมีเณรสอนสามเณรนะครับ โรงเรียนปริยัติธรรม
กำลังสร้างอยู่กำลังสร้าง
ด้านหลังเนี่ยกำลังสร้างเดี๋ยวพาเดินไปดู นะครับ
มามามา
ตอนนี้เณรกี่รูปอ่ะ
ประมาณ14-15
เณรก็ต้องเป็นเณรที่ยากจนนะเป็นเณรที่กำพร้าอะไรเงี้ยอาจารย์เอามาสอน
ถ้ามาแล้วไม่เรียนไม่เอา
หรือต้องเรียน
ต้องเรียน ข้อแรกคือต้องเรียน
แล้วข้างในดูหมูนะดูหมูป่าเจ้าเดินอยู่เนาะ
มามามา
แล้วจะถามว่าเขาเรียนกันที่นี่ใช่ไหมคะ
เรียนกันที่นี่ครับ
เพราะเผื่อยังไงเดี๋ยวจะได้
ป้านีจะมาสอนภาษาอังกฤษเณรน่ะ
จะทำโครงการเอาดิกชันนารีมาแจก
ได้ เนี่ยนี่เดี๋ยวจะเอาของมาแจกดิกชันนารีอะไรเนี่ย
ขาดอะไรเราก็เอาสิ่งนั้นมาแจกเดี๋ยวโรตารี่จะทำโครงการให้
ใช่ครับ มาแล้วอะไร
เพราะว่าไปทำให้เกาะยออยู่
ครับ ได้เลยย่านนี้
การบินไทยร่วมกับการบินไทย
แน่ๆเห็นไหมเห็นไหม เอาถ่ายรูปเลยไอออฟวันนี้ถ่ายรูปภาพสวยๆก็ถ่ายเก็บไว้
ตัวนี้สวยมากเลยนะ ตัวนี้สวย
แกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อน
รังแกเพื่อนด้วยมาถึงใหญ่เจ้าพ่อ เจ้าพ่อเจ้าพ่อ
เอาละครับ เดินครับเลี้ยวไปเลย ตรงไปเลยครับ ตรงไปเลย ตรงไปนู่น
คุณวิชาญข้าวเหนียวทุเรียนนั้นของร้านอาหารใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ผมทำมาเอง
ทำมาเอารถมาเลยไอ้ยา
สิครับทำมาส่งทำมาส่ง ไปเลี้ยวไปเลย ตรงไปเลยครับ ตรงไปเลย สวนทุเรียนมูซันคิงนามอม มีหลายพันนะครับ ทุเรียนเขามีหลายพันนะครับ นี่คือสวนทุเรียนมูซันคิงหนามดำ
น้ำดำก็อีกพันหนึ่งไม่ใช่
ใช่ครับหนามดำก็อีกพันหนึ่ง สวยมากเลยรูปนี้ป๊อป กดถ่ายไว้ก่อน เยี่ยม เยี่ยมมากนะครับ เดินไปเลยครับนำไปเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับท่านนายอำเภอสวัสดีครับ นายอำเภอนายอำเภอ
นาหม่อมครับ
เชิญเชิญเอาพวกเรา
สวนเรียน
นี่ท่านนายอำเภอนาหม่อม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นายอำเภอมารออยู่ครับ
ครับครับยินดีต้อนรับสู่
นายอำเภอนายอำเภอมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ
นายอำเภอนาหม่อมนิสัยดีครับ
ยินดีต้อนรับ
นี่สุดยอดนายอำเภอ
ยินดีต้อนรับครับชิมครับผมชิมแล้วเมื่อกี้ครับชิมทุเรียน
ขวัญใจขวัญใจอ้าว
สวัสดีครับ
เอาเลย
สวัสดีครับ
ทุเรียน
ชิมก่อนก่อนเลือกซื้อชิมก่อน
ทุเรียนมีจำกัด ทุเรียนมีจำกัด ถ้าใครอยากจะจองก็ หยิบเลือกชั่งเอาไว้เดี๋ยวชิมก่อนเอาชิมก่อนเอาชิมดูโอ้ นี่ขนาดอิ่มมาจังแล้วนะครับนะ <laughs> มาถึงวับมาคลุมเรียนเลยครับเนี่ยทุเรียนนะครับมูซันคิง
มูซันกิน
ไร่รุ่งตะวันนะครับนามอมนี่เจ้าของสวนครับ นี่เจ้าของสวนนะครับ น้องเป็ดเป็ดเป็ดธรรมชาติเลย นะครับ นี่น้องเป็ดนะครับ เอาเลยนะครับ นี่ตอนนี้ตกลงขายคณะเรากิโลเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเอาปิดก่อน อยากจะ ซื้อได้เลย เอากินกันเลย บรรยากาศสดๆนะครับ ทุเรียนนาหม่อม สวยมาก อัตยาศัยนะครับ ทุเรียน นะครับ สวนทุเรียนนามอม เนี่ยน้องเป็ดเสื้อเขียวนะครับใส่หมวกขาวนั่นคือเจ้าของสวนนะครับ บรรยากาศสดๆนะครับเห็นไหมครับ มาซื้อทุเรียนในสวน มากินทุเรียนในสวน สดๆนะครับสดๆ เอาดูโมซานคิงโมซานคิง เอาเลยนะครับ บรรยากาศสดๆนะตามอัธยาศัย นี่เบิกฤกษ์เลยนะครับ คณะของเราเนี่ยเบิกฤกษ์เลยทัวร์แรกเลย
เดี๋ยวไม่ถ่ายพร้อมกันไอ้นั่น
ไม่ได้เจอกันนาน
เอามา
เห็นไหมเห็นไหม
อะไรถ่ายได้ไหม
โอเค นั่งได้ครับ
หนึ่งสอง สวยงามครับ
เอาละครับ
มาถ่ายแบบนี้ ดูแบบนี้จะสวย
นะครับ ชิมกันใหญ่ ชิมกันใหญ่ อร่อยอร่อย เห็นไหมครับ เอาเลยครับ
จะถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อย
อ้าวตาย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 โอ้เอาเลยน้องก้อยจื้อหันมาแล้ว ดีมาก สวยมากโอ้
คืนค่ะเป็นนางแบบแล้ว
นี่ไงนี่ขอถ่าย
ว้าวแย้มกันจัง
เยี่ยมกันก่อนเยี่ยมกันก่อน
นะครับนี่เป็นคณะ VIP เลยนะครับ ไร่รุ่งตะวัน ไร่รุ่งตะวันก็เปิดคาเฟ่นะครับก็มีร้านกินทุเรียน
เดี๋ยวแวะไปที่ร้านก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวแวะไปที่ร้านด้วยก็ได้ไปดูร้าน
จะสไตล์แบบคาเฟ่นะคะมีทุเรียนอยู่ในตู้
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวพาไปชม ใครอยากซื้อต่อไปจะได้มาแวะ เอาละครับซื้อทุเรียนครับซื้อทุเรียน จักหมื่นนะครับไอ้ได้ทัก20,000ประมาณนี้เนี่ยมาแล้วครับเป็นแถวเลย ทัวร์ทางไทย ผู้ว่าพาเที่ยว อย่าเสียชื่อทัวร์ผู้ว่า นี่พี่อ้อโอเค เยี่ยมมาก
กินไปลูกหนึ่งชิมไปลูกหนึ่ง
ชิมไปลูกหนึ่งซื้อลูกหนึ่ง เอาละครับ ช่วยกันซื้อ <laughs> เอาละครับนี่คือคณะท่องเที่ยวชุมชนวันเดียวเที่ยวสงขลา ตอนนี้รุมกันซื้อทุเรียนมูซันคิง แล้วก็หนามดำจากไร่รุ่งตะวัน อำเภอนาหม่อมครับของดีนาหม่อม อำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลา นายอำเภอมายืนเชียร์อยู่ข้างหลังนะครับ วันอาทิตย์นายอำเภอก็มานะครับ
ถ้าไม่ซื้อในอำเภอจับ
วันอาทิตย์ท่านนายอำเภอก็มาให้กำลังใจมาต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ บรรยากาศสดๆนะครับ ซื้อทุเรียน มูซันคิงนามอมนะครับ ของดีอำเภอนามอมเสน่ห์นามอมเสน่ห์สงขลา นะครับ เอาไปเลยครับเขียนชื่อใส่ไว้นะครับ แล้วก็ปลูกถุงไม่ดี บรรยากาศสดๆซื้อทุเรียนของดีนามอม นะครับ ไร่รุ่งตะวัน อำเภอนามอมจังหวัดสงขลานะครับเป็นสวนแรก ของจังหวัดสงขลาที่ทุเรียน มูซันคิงทุเรียนหนามดำสุกให้กินได้แล้วนะครับ ขายได้แล้วด้วยตอนนี้นะครับ อันนี้บรรยากาศสดๆนะครับ คณะท่องเที่ยวชุมชน มาเที่ยวก็ซื้อกันนะครับคนละลูกคนละหลายหลายลูก นะครับตามอัธยาศัย มาถึงก็ได้ชิมกันก่อนได้กินกันก่อนนะครับ นี่
ลูกเหรอคะได้ใช่ไหม ถุงนึงได้ไม่พอไหม